สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับพี่แมนอีกเช่นเคยที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนครนะครับวันนี้พี่แมนอยู่กับพระเอกสุดหล่อนะครับรถใหม่มากปี 2022 เป็น All New MU-X 1.9 Ultimate ขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวนี้ออปชั่นด้านหน้านะครับไฟ Daytime Running Light มากับไฟ LED สูงต่ำในตัว กระจังหน้าแบบใหม่นะครับเสริมความปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึง 4 จุด ตัวนี้ติดสเกิร์ตให้แล้วนะฮะไม่ต้องติดตั้งเพิ่มมาพร้อมกับสีพิเศษเลยสีน้ำตาลแบบนี้ ตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 20 ดีไซน์ใหม่จากโรงงานนะครับใหญ่เต็มคุ้มสมรรถนะอุ่นใจแน่นอน โอ้โห ด้านท้ายอลังการมากนะครับ ด้านท้ายนี่ดีไซน์ใหม่เลยนะฮะ เป็นไฟ LED เรียงชั้นกันแบบ 3 แถวแบบนี้เลยนะฮะ มีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 จุดด้วยกัน พร้อมกับสเกิร์ตแบบใหม่ มี diffusing เท่ๆให้ ฝาท้ายแบบไฟฟ้าตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งด้วย สปอยเลอร์มีให้ โอ้โห ใหญ่จุใจ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในครับ ด้านในนะฮะ เป็นเบาะหนัง Coolmax นะครับไม่เก็บความร้อนนะฮะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า และพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ full multifunction มี cruise control เป็น cruise control แบบ adaptive ด้วยนะท่านผู้ชม มี auto hold auto start stop ให้ทุกอย่างเลย คันนี้นะครับเปิดตัวอยู่ที่ 1,459,000 ยังไม่รวมค่าสีพิเศษ แต่มาอยู่ที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์เหลืออยู่เพียง 1,099,000 เท่านั้นครับและใครมาจากคลิปนี้รับไปเลยนะครับดอกเบี้ย 0%นาน 12 เดือน หรือ 1.99%ตลอดสัญญา สนใจทักเข้ามาเลยครับสำหรับตอนนี้พี่แมนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ